สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาชวนเพื่อนๆถักไหมพรมเป็นรูปแบบวงรีแบบนี้นะคะ คล้ายๆใบไม้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมาปัก แล้วก็นำมาทำกิ๊บติดผมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปักเป็นรูปแบบต่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้กิ๊บ แบบนี้นะคะ มาติดด้านหลังนะคะ ก็สามารถ DIY ทำไว้ใช้เองได้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาปักเนี่ยนะคะ เราก็จะถักให้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ก่อน ตรงนี้เราใช้ไหมพรม4พายนะคะ แล้วก็ตัวที่เราปักนี้เราก็ใช้ไหมพรมเส้นเดียวกับที่เราถักนี่แหละค่ะ มาปัก แล้วก็สามารถปักได้แบบง่ายๆนะคะ ได้เลย เลือกรูปแบบตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ เราจะใช้โครเชต์เบอร์ 4 นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะถักโซ่ก่อนทั้งหมด 14 โซ่ด้วยกันนะคะ เมื่อเราถัก 14 โซ่แล้วนะคะ เราลองเอามาเทียบกับกิ๊บดูนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราถักออกมามันก็จะคลุมกับตัวกิ๊บพอดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถัก ช่องที่ นี่โซ่ที่ 14 ถักช่องโซ่ที่ 13 ตรงนี้นะคะ ถัก x นะคะ เราจะถัก x 2 ครั้ง ช่องที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 2 นะคะ ช่องถัดไปเราจะถักตัว T นะคะ ก็คือพันก่อน 1 ครั้ง แล้วก็แทงลงไปแล้วก็ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงมาแบบนี้ เราทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องถัดไป นี่นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 4 ครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะพัน แล้วก็แทงลงไปนะคะ ดึงขึ้นมา พัน เกี่ยวไหม ดึงมาแบบนี้นะคะ พันเกี่ยวไหมดึงมาแบบนี้นะคะ หรือสัญลักษณ์ที่เราให้ว่าตัว F นะคะ อันนี้เราจะทำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะคะ นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นมันก็จะเหลือตรงนี้อีก4ช่องนะคะ ก็ทำลดรูปลงไปนะคะ ก็พันแล้วก็ ลงไปดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำเหมือนตัว T ทำเหมือนตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ 2ช่อง นะคะ ก็เหลืออีก2ช่องแล้วก็ถัก X นะคะ เราก็จบแถวตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ถัก ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ถัก X ช่องที่1 X ช่องที่2ก็ทำให้เหมือนฝั่งนี้นะคะ จะได้เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นตัว T นะคะ พัน แล้วก็ แทงลงไป ดึงขึ้นมา พัน แบบนี้นะคะ 2ครั้งด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ทำถัก F นะคะ 5 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่1 ครั้งที่2 3นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลดรูปลงไปนะคะ ทำตัว T 2ครั้งนะคะ แล้วก็ถัก X อีก2ครั้งนะคะ 2ช่องสุดท้าย แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราตรงนี้เราก็ถักเหมือนถักโซ่ค่ะ แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงนี้นะคะ ถัก X เราจะถัก X รอบนี้เลยนะคะ ทั้งแถว แต่พอมาถึงตรงนี้เราก็จะถักโซ่ก่อน1ครั้งอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เราก็จะได้ออกมารูปแบบนี้นะคะ เมื่อเราถักมาถึงตรง มุมนี้แล้วนะคะ ตรงส่วนโค้งนี้แล้ว เราก็ จะ อันนี้มันอาจจะดู เดี๋ยวถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันได้ส่วนกันนะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนกันแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถัก ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมด้านบนตรงนี้นะคะ เก็บด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำให้รอบนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบลักษณะ วงรีคล้ายๆใบไม้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาปัก แบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเราปักเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาติดกิ๊บตัวนี้นะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะได้กิ๊บน่ารักน่ารักนะคะทำเองใช้เองแบบนี้นะคะ เป็น DIY ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ